สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาไปดูที่ใหม่กันนะคะ วันนี้มากับน้อง เอฟ ซี ค่ะ น้อง เอฟ ซี ก็ยืนตรงนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูที่ใหม่กันนะคะอุ๊น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โสดจีบได้นะ อยู่ดีๆก็ร้องไห้ ก็เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ทำไมต้องประกาศด้วย เดี๋ยวไม่ต้องประกาศก็ได้นะหนู ไม่ต้องประกาศก็ได้ใจเย็นๆไม่ต้องประกาศก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะพาไปดูที่ใหม่นะคะ ใครอยากไปกับเราบ้างเอ่ย เยี่ยมนะคะ แล้วก็มากับเป็นมาเป็น เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามานะคะ เราแบบว่า อุ้ยนี่รถคันใหม่นะคะ นี่ก็คือรถคันใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็ นั่งได้หรือเปล่า ตึ๊บๆก็สามารถนั่งได้นะคะ ก็ตรงนี้คือปุ่มแบบว่า ยุบลงยุบลงไม่ใช่เจ้าของรถเนาะ ไม่สามารถกดได้ โอ้เขากดให้ดูแล้วนะคะ ก็ สามารถแบบว่ากดลงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เจ้าของ ไม่รู้ ใครมาชนหน้าแล้วเนี่ย โอ้เต็มเต็ม เดี๋ยวเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวใครจะไปดูความลับกับพี่บ้างไหมเอ่ย พี่จะพาไปอ่ะ ไปกันไหมไปตามพี่มา ตามพี่มานะ โอเค ไม่ไปไม่เป็นไรนะคะ คุยกับเพื่อนไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มานะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดูที่ลับก่อนนะ อยู่ไหนเอารถไหนเอาอยู่นี่รถอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะคะ ก็แบบว่าสามารถแบบลง ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็แบบ โอเค ทุกคนก็ดีเหมือนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ใหม่กันนะคะ ไป ไปเลยนะคะ ไปดูพามาสำรวจเมืองรูเพเว่นนะคะ ว่าที่ใหม่ตรงไปไปกันเลยนะคะ อู้ตายเราต้องคอยระวัง ฮึบโอ้ย เป็นมูมิงจริงๆนะกระดิ่งตรงนี้นะคะจะเป็นดอกไม้ดอกไม้ ไม่สามารถถือได้นะคะ อันนี้เป็นจดหมายนะคะจดหมายที่แบบว่าไปรษณีย์เขา อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกล่องกระเป๋า สามารถเขียนชื่อได้นะคะเราลองเขียนว่ากล่องของคุณเลิฟนะคะ เราลองเขียนชื่อ คำว่าเลิฟดูนะคะไป มันจะขึ้นหรือเปล่า อ๋อเนี่ยขึ้นขึ้น มันจะขึ้นเพราะว่ากล่องของคุณเลิฟนะคะ แล้วก็ โอเคเนาะเข้าใจละ ก็ตอนนี้น้อง เอฟ ซี คุยกับเพื่อนอยู่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้สามารถสมัครได้นะคะ สมัครกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อสามารถกดได้เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปกดดู สามารถกดตรงนี้ได้หรือเปล่า อุ้ยสามารถสามารถกดได้สามารถกดได้เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สามารถแบบว่ากดได้นะคะ อุ้ยเอากดลงก่อน รีบวิ่งสิครับรออะไร เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวติด เราพาไปดูตรงนี้นะคะแล้วก็อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ โอ้ตกใจคิดว่าอะไร อันนี้อุ้ยน่ารักอันนี้เป็นร้านขายของ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบว่าที่ใหม่อ่ะเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นห้องสมุด โอ้ไฟสีสันน่ารักมากเลยอ่ะ มีไฟหน้าร้านสมุดด้วยนะคะนี่คือ ห้องสมุดนะคะ อันนี้คือเคาน์เตอร์หรือเปล่าน่าจะใช่นะคะเคาน์เตอร์ นะคะเคาน์เตอร์นะ อันนี้เป็นห้องแบบว่าห้องสมุดอุ้ยเดี๋ยว หลังนี้มันมันเป็นแบบว่า เป็น ที่ลึกลับหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเห็นสามารถกระโดดอะไรอ่ะ มันสามารถไปอยู่บนนั้นได้ด้วย ไม่ได้ไม่สามารถนะคะแล้วก็ไปไปกันเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะเราไปดูร้านร้านหมอฟันกันก่อนเนาะ ไป ตรงนี้ขอดูก่อนอ๋อยังโล่งโจ้งไม่มีอะไรนะคะ โอ้นี่ไงร้านหมอฟันที่เราแบบว่าถ่ายซีรีส์ตอนนั้นนะคะ ซีรีส์ชีวิตในเมืองก็ขอฝากซีรีส์ในชีวิตเมืองเออชีวิตในเมืองด้วยนะคะ นี่เป็นร้านหมอฟันนั้น นะคะอันนี้สามารถเข้าไปในร้านอันนี้เป็นของเด็กนะเรารู้แล้ว อันนี้น่าเป็นร้านเด็กหรือเปล่าร้านหมอฟันอุ้ยอันนี้ของผู้ใหญ่มีทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่นะคะ นี่ปุ่มอะไรอ่ะ นี่ทำงานเหรอ นี่ทำงานอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูที่ลับกันเลยนะ โอเคโอเค เอาอะไรดีคะ ของ
อันนี้อะไรกี่บาท
อันละหนึ่งบาทค่ะ
อันละหนึ่งบาท